เรียนถามน้องแกมครับ ร้านยาในปัจจุบันนี้มีปัญหาอะไรที่เราได้เจอกันในหน้างานบ้างครับ
ก็เอ่ออันนี้จะพูดในมุมมองของร้านยาเดี่ยวใช่ไหมคะ เพราะว่าอ่ามันเป็นตามหัวข้อเลยเนาะร้านยาเดี่ยวเอาตัวรอดยังไงในช่วงโควิดนะคะ หน้างานนะคะ แล้วก็เรื่องของหลังบ้านที่ต้องทำเอกสารนะคะ พอไปคุยกับเพื่อนๆแล้วเนี่ย ตรงนี้เรารู้สึกว่างานเอกสารเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็การแข่งขันในเรื่องของราคาค่ะ เราเนี่ยมีต้นทุนที่สูงนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่เองเป็นเภสัชกรอยู่เอง หรือว่าการที่เอ่อร้านยาทำถูกต้องตามกฎหมายนะคะ จ้างเภสัชกรประจำนะคะ ก็จะมีต้นทุนที่สูง ในขณะที่บางร้านเนี่ยมีต้นทุนที่ไม่สูง อาจจะเป็นร้านที่ไม่มีเภสัชอะว่ากันง่ายๆนะคะ แต่มีการแข่งขันในเรื่องของราคายามาตัดราคายาเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอออยากทราบว่าเราควรจะปรับกลยุทธ์ยังไงนะคะ หนึ่งในเรื่องของการตลาด แล้วก็ในเรื่องของกฎหมายเนี่ยจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้มากขึ้นไหมนะคะ แล้วก็พอโควิดเข้ามา in disrupt นะคะ ทุกวงการอาจจะโดนหมด รวมทั้งร้านยาด้วย แต่แกมเชื่อว่าร้านยาเนี่ยในช่วงโควิดเนี่ยก็จะมียอดขายมีความคึกคักเข้ามานะคะ แต่พอล็อกดาวน์เนี่ยหลายๆร้านก็เงียบไป ร้านแกมก็เงียบเหมือนกันนะคะ ในส่วนตัวของร้านแกมเนี่ยก็ใช้ในเรื่องของเครื่องมือออนไลน์นะคะ เข้ามาช่วย เพราะว่าเอ่อจริงๆเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบมีมีมีความรู้ในเรื่องของการตลาดเลยนะคะ เภสัชจะสอนการตลาดน้อยมากเนาะ แล้วก็บ้านเนี่ยไม่ได้ทำธุรกิจไม่ได้ทำอะไรนะคะ คุณพ่อเป็นราชการนะคะ ก็มาเริ่มศึกษาในเรื่องของการตลาดเองนะคะ ก็ไปเรียนบ้างอะไรบ้างถามพี่ๆที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์บ้างนะคะ แล้วก็มาปรับใช้ในร้าน คือพอไปเรียนเนี่ยแกมก็เอ่อเหมือนกับถูกจริตกับ online marketing อะค่ะ ก็เอาพวกเครื่องมือตรงนี้ค่ะมาใช้ในช่วงของโควิดได้ดี เพราะว่าเราต้องเหมือนกับ keep connection กับลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเขาอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วเหมือนโควิดก็ disrupt ทำให้ระยะเวลาล่นระยะเวลาแต่ก่อนน่ะ คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นกับการสั่งซื้อของหรือคุยทางออนไลน์ แต่ปัจจุบันตอนนี้ค่ะเอ่อโควิดทำให้เรื่องเนี้ยกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ซึ่งเราก็ต้องปรับตัวที่จะต้องเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยค่ะ ก็ก็มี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 เรื่องตรงนี้ว่า ทีนี้เนี่ยในเรื่องของธุรกิจยามันมีเรื่องของกฎหมายครอบอยู่นะคะ เราก็ต้องปรับตัวมากกว่าคนอื่น นอกจากในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วอ่ะ ก็ต้องปรับในเรื่องของกฎหมายด้วย ซึ่งวันนี้ดีมากๆ โชคดีมากๆเลยที่แบบเอ่อพี่สุวิทย์นะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนในเรื่องของเอ่อจากสภา แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำการตลาดได้มาพูดคุยกับพี่พี่พี่ทรงศักดิ์พี่ปิ่งนะคะ ที่เป็นตัวแทนจากอย.ค่ะ